บัดนี้ ทุติยามภาคเบื้อง สิเว้าเรื่องหิมพานต์ตอนนงคันผุสดีสิหลวงลุงไปไต เกิดมาในภพเพื่อนเมืองสมผู้มนุษย์โลกสุขสวรรค์ทรงให้ กะเลยได้ดังพระพร ลาโอ้ยจังว่าแก้วกำกวนมัทราชายาเป็นมารดาของนางประสูติมาคันงามเยี่ยมนี่เทียมดังปุ่นแปลงปานสาวสวรรค์กะกำกึงเบิดประเทศเขตแค้นละแดนใต้นันซาสิง ลาลือกันจนเป่งเป่งไพสิเบียบเสมอเมือนงามดังเดือนวันเป็นเลิศวิไลในลานนี่สองดวงตาโอ้ยงามเยี่ยมองค์พระผู้นั้นขาดกุ้งจังว่าคิ้วขาดโค้งนอกงามโกว่ากอมกันวรกายนั้นสังปัน ฝีมือเอกกันบรรจง งามละองค์กันทรงสวยศาสตร์องค์นั้นทรงโกเพียนโยการเจริญเกิน16 ปีก็ได้คู่กับสนใสที่ลาดเจ้าเงาเสตุดอน ของสีพี่บ่เดือดร้อนสนุกใจดอกท่านของสมใจปองมโนเนิกดังพระพรที่วอนไว้ แม่ใหญ่เอ๋ยในตอนนั้นยินท่าไทยเสือองค์โพธิลาดสันดุสิตน้องเอาให้มาเข้าสู่พระกัน ลา10 เดือนใกล้ประสูตินาน นางประพาสสมนครไปถึงตอนกลางทางเกิดประชวนขันกลางนี่ บอลสมผู้เศร้าขานางพญาลุยประสูติแสนประเสริฐลูกน้อย งาม ละอ่อยขันดังเขียน ลางามบ่มีขันบอนเปียนพ่อปานเสียนอยู่ในเตาเกศดำคือเท่าสาดงนั้นทรงกัวเพียนอยู่กันเจริญเขื่อนคนทั้งหลายกะเสสอง สาธุกันกันย่อเยินเงินสลองคือเขื่อนแม่นมาเข้าว่าซื่นซุ้ม ลาโอ้ยในตอนนี้พวกที่มาจากฟ้าได้เกิดความวันเดียวกันบริวารทั้งหลายก็เกิดวันกันเดียวได้ ขนานนามมาก่อนไทยให้ว่าสันดรพญาเวทเหตุที่เกิดตอกนอพอขา พระนำนี้ จากแม่นสูมนั่นละนาง ว่า นออยู่ โอ้ย ในตอนนั้นพระเวสสันดรก็ได้ประสูติ ตอนที่นางผุสดีได้เดินออกไปตรวจตามท้องพระโรงเมืองหลวงของตนประพาสตอนนั้นก็มีพ่อค้าประชาชนเยอะมากก็เลยตั้งชื่อให้ตอนตรอกพ่อค้าว่าเป็นพระเวสสันดรประสูติมาพอดี ในตอนนั้นก็มี ช้างตัวสำคัญก็ประสูติด้วยเหมือนกันชื่อว่าช้างปัจจนาคนาเคนซึ่งเป็นช้างแก้วมิ่งเมืองของพระยากรุงศรีพีกรุงสนชัยในตอนนั้น ทีนี้ต่อมาพระเวสสันดรก็ได้เจริญวัย โตขึ้นมา พระยาพ่อกรุงสนชัยพร้อมกับผุสดีก็ได้ จัดหาอัครมเหสีเทียมพระพักตร์ นั้นก็ได้นางมัตสีซึ่งเป็นเมืองเศรษฐีใกล้ๆกัน ให้สมรสเป็นอัครมเหสีของเวสสันดร เมื่ออยู่ด้วยกันมาก็มีประสูติลูกยาเกิดขึ้นชื่อว่ากันหาชาลี เมื่อกันหาชาลีเกิดมา เสด็จปู่เสด็จย่าก็เป็นที่ยินดีปราบปลื้มได้บุตรหลานมาสืบเชื้อญาติวงตระกูลของตน ปณิย้อนกล่าวถึง พระยากรุงศรีพีไว้แต่เพียงเท่านี้มาพูดถึงเรื่อง นครกลึงกราช นครกลึงกราชนี่เป็นเมืองที่ ตกทุกข์ได้ยาก ฝนก็ไม่ตกแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพงขาดเขินสิ่งของใช้ทุกอย่าง เจ้ากรุงกรึงกราชก็เลยให้ส่งพราหมณ์ทั้ง8มาที่เมืองสีพี มหาพระเวสสันดรได้ยินข่าวว่าเมืองสีพี นั้นอุดมสมบูรณ์ มีช้างตัวสำคัญซึ่งเป็นหลักเมืองของบ้านที่ให้อุดมสมบูรณ์ พราหมณ์ทั้ง8ก็เลยเดินทางมาหาพระเวสสันดรให้ญาติโยมสดับรับฟังสืบต่อไป บัดนี้ ก้าวถึงกรุงเขตข่าย กำไฟเมืองกาลึงตกถึงเก้าไอยานาได้ถูกทุนเพราะฝนแรงเกิดกันดานดินแห้งฝนบ่ลุงกันแรงไงภัยพิบัติพัดป้องกันตายทิมว่าส่วนหลาย ลา พำแปดคนก็จึงใหญ่ตามคำสั่งพระราชา นำสันตามาทูลนอกเบื้องบุญพระองค์ทานขอไพศาลไปไว้เมืองกาเลืองให้ฝนลังพระองค์บ่ได้ยังกะเลยให้แม่นทอดทาน ลาอุ้ยเกิดพิษใจลูกบ้านบางท่านผู้หวานแข็งหวานรุนเล็กยงอยู่ให้โมคนสนเทียเมืองสีพีบันสีลมเสียงขาลมลองประกาศญาติพี่น้องให้ต่อตานลูกพญา ท่านในไรนี้ ลา จวบกับกำเก้าเกีวงพระเวทกะธรรมาถูกประชาลงท่านจึงไล่หนีไกลบ้าน องค์พระราชทานสนใสกะพร้อมภัย นิละเทศโนแกนไทย ให้ดีหอ ห่างสถาน นั่นละนาน เนี่ยว่าดอย นั่นแล้ว